สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำพยากรณ์กันค่ะว่าดวงชะตาของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันเสาร์ค่ะ วันนี้นะคะมีเฮในเรื่องของโชคลาภนะ รวมถึงการได้พบเพื่อนใหม่ค่ะ ที่จะชี้ช่องทางในเรื่องของการหารายได้พิเศษมาให้กับเรานะคะ ใครที่ทำงานอยู่นะ เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ต้องระมัดระวังความรักสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะปะทะคารมกันนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเอาชนะซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ตรงนี้จะทำให้เรื่องราวใหญ่โตได้ สำหรับดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะ เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้จับงานชิ้นใหม่ด้วยเช่นกัน เหมาะที่จะลงทุนในออนไลน์นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยให้เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนค่ะ เรื่องของการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังการใช้จ่ายสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันมีการรั่วไหลนะคะ แบบไม่ควรที่จะเสีย สำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะ ใช้สีดำ เหลือง สีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะประจำกับเราอยู่ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ก็จะมีพระแม่รัศมีกับปู่ศรีสุโธสององค์นี้นะ เสริมดวงเรื่องการเงินกับเรื่องโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วองค์พระพุทธชินราชค่ะ กับหลวงปู่ทวดเนี่ยนะคะ จะเสริมดวงให้ชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้า อุปสรรคต่างๆที่มีอ่ะจะค่อยๆหมดไป เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นทองคำค่ะ หรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองแทนก็ได้ คริสตัลค่ะนะคะ สองอย่างเนี่ยนะคะ จะเป็นเครื่องประดับที่ต้องหามาติดตัวไว้ละเพราะจะนำความเป็นมงคลมาให้กับเรา คนที่เกิดในช่วงของเดือนเมษายนนะ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าจะทำบุญวันเกิดเนี่ยยังเน้นเรื่องของการสร้างพระนะ แล้วก็ในเรื่องของการทำบุญเนี่ยอาจใช้ยานะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์นะคะ อันที่สองตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่นะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของอาหารค่ะ จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะ หรือจะถวายสังฆทานก็ดีเนี่ย ขอให้มีปลาหมึกอยู่ในอาหารนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ จะหยิบจะจับอะไรเนี่ยมันจะคล่องไม้คล่องมือนะคะ แล้วก็กระแสของการเงินเนี่ยมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราอย่างหลายเส้นทางด้วยเช่นกัน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า เลขสอง เน้นไปที่เลขสี่กับเลขหนึ่งค่ะ ชุดจับคู่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขสี่ เลขศูนย์ เลขสาม เลขหก เน้นไปที่เลขสองกับเลขสี่ ชุดจับคู่ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขหนึ่ง เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้า เน้นไปที่เลขสองกับเลขหนึ่ง ชุดจับคู่ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนเลยนะคะ ทุกท่านคะ อย่าลืมนะคะ การทำบุญ การทำทานนะคะ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดอานิสงส์ให้เรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภวิ่งเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซีมี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ